จากกรณีพิธีกรสาวกาละแมร์ พัชรศรี เบญจมาศให้สัมภาษณ์หลังเข้าชี้แจงข้อมูลเรื่องของอาหารเสริมรีวิวสรรพคุณโอ้อวดต่อคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขว่าตนเองก็ไม่เคยรู้เรื่องประกาศกฎห้ามของอย.ไม่รู้ว่าเราไม่สามารถพูดในแง่ความรู้สึกของเราได้ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมจากนี้ก็จะศึกษาข้อมูลและระมัดระวังมากขึ้นและยืนยันว่าจะยังคงเดินหน้าทำผลิตภัณฑ์ต่อไป หลังคำสัมภาษณ์มีการถูกแชร์ออกไปก็ทำให้แฮชแท็กกาละแมกลับมาพุ่งติดเทรนด์อันดับหนึ่งบนทวิตเตอร์ไทยอีกครั้ง เกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักว่าเคยเป็นสื่อผู้ประกาศข่าวมาก่อนไม่รู้หลักเกณฑ์การโฆษณาได้อย่างไร ทำธุรกิจมูลค่าขนาดนี้แก้ตัวไม่ขึ้นเลย บางก็ว่ากาละแมจบนิเทศสาขาสื่อมวลชนแล้วเขาไม่ได้สอนเรื่องจรรยาบรรณในเรื่องการโฆษณาเลยเหรอ จริงๆเรื่องรีวิวโฆษณาทุกคนน่าจะได้รับบทเรียนจากข่าวเมจิสกินมาบ้างแล้วตอนนั้นข่าวดังมากๆไม่มีใครไม่รู้จักยิ่งถ้าเป็นดาราหรือเซเลบยิ่งต้องเคยเจอเพราะมันส่งผลต่ออาชีพคุณ คุณจะมาบอกไม่รู้ไม่ได้ กาละแมพังมากกาละแมเลอะเทอะมากตัวเองก็เคยทำงานกับสื่อตอแหลไม่แพ้ดีเจมะตูมค่ะ วงการบันเทิงอันเนอะถ้าขอโทษแล้วเดี๋ยวหน้าแหกแถให้สุดค่ะสีข้างเลือดออกช่างมันเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ค่ะ อ้างแบบนี้ได้เหรอแบบนี้คนอื่นก็อ้างได้ดิเรียนจบนิเทศมาจะไม่มีความรู้ติดตัวเลยเหรอเคยเป็นผู้ประกาศข่าวจะไม่รู้เป็นไปได้เหรอ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับขอบคุณครับ